สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะณเบื้องหลังนะคะของเรานะคะเราอยู่ที่ปราสาทละลมธมค่ะ บ้านศรีสุขนะคะ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้เรามาไกลถึงบุรีรัมย์เลยนะคะ อ้าวโอเคท่านอาจารย์
ว้าว
ยโสธรามาแล้วนะคะดีแล้วเราอยู่
สวัสดีค่ะนมัสการพระผู้เป็นเจ้าค่ะ
ค่ะ นมัสการพระเจ้าค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มัวแต่พาเลาะในป่าในเขานะคะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์วันนี้
เหนื่อยค่ะ แล้วก็ร้อนด้วย
แล้วก็ร้อนด้วยนะคะก็ตามสไตล์นะคะผู้หญิงสองท่านมาด้วยกันนะคะ ก็นะคะวันนี้สนุกไหมเอ่ยต้องถามก่อน
อันนี้พูดจริงๆเลยว่ามีความตั้งใจมาก แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
อยากจะมาทำรายการที่นี่ แล้วก็อยากจะพาทุกท่านมาลงพื้นที่ที่นี่จริงๆ
ค่ะ
ก่อนที่ที่นี่จะมีการเปลี่ยนแปลงไป
อื
มากกว่านี้ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ
ม ค่ะ
ตัวของตัวผู้พูดเองเนี่ยก็เคยมาที่นี่ประมาณ 3-4 ครั้งถึง
อ๋อค่ะค่ะ
5 ครั้งแล้ว นะคะ เมื่อ 5 ปีที่แล้ว แล้วก็ 10 ปีที่แล้ว
ค่ะ
และ 15 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือจำได้ว่ามาประกอบพิธีกรรมที่นี่นะคะ ตอนกลางคืน
อืม ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าก็เจอดีกันนะคะทั้งพระทั้งโยมทั้งอะไร
อ๋อ
เจอดีกันเลยค่ะ
<laughs>
ก็เลยถือว่าเป็นปราสาทที่นี่ที่เดียวที่อาจารย์ยโสธราที่เห็นสิ่งปาฏิหาริย์กับตาตัวเองแล้วก็
เออ อืมอืม
ทุกคนที่มาในที่นั่นคือเห็นหมดทุกคนเลยแล้วก็สัมผัสได้หมดทุกคนเลย
อืม
ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ปราสาทที่เนี่ยมันรู้สึกว่ามันต้องมน เราต้องมน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนลักษณะว่าน่าจะเคยเป็นอดีตก่อนที่เราเคยรู้สึกว่าเราเคยมาที่นี่หรือเปล่า เราเคยมาเดินอยู่แถวนี้หรือเปล่า เราเคยมาทำอะไรอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ค่ะ
ทำไมรู้สึกว่าที่เนี่ยคุ้นจังเลย มันก็เลยกลายเป็นความผูกพันว่าถ้าเวลามีโอกาสหรือมีเวลาก็จะพยายามที่จะเลาะมา
ค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะก็เป็นที่ที่ มีความหลังเนาะ <laughs> ด้วยกันถ้า
<laughs>
สมาชิกท่านใดนะคะผู้ติดตามท่านใดอยากรู้ต้องเม้นมาถามนะคะถามเยอะๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องทำคลิปต่างหากให้อีกนะคะต้องเม้นมาเยอะๆนะคะ
ว่าเจออะไร
ว่าเจออะไรนะคะถ้าอยากรู้
<laughs> เจออะไรที่นี่นะคะ เจออะไรที่นี่
ค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนของบริบทต่างๆแล้วก็ในส่วนของตัวปราสาทที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
บริบทที่นี่โดยรอบจริงๆแล้วก็คือเป็นเทวสถาน พูดง่ายๆก็คือเป็นศาสนสถานของชุมชนที่ถูกสร้างขึ้นมานะคะ
ค่ะ
กลางชุมชนสำคัญ ดังนั้นการสร้างเทวสถานหรือโบราณสถานแห่งนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีการสร้างแบบนี้ขึ้นมาในพื้นที่โดยรอบที่นี่จะต้องเป็นแหล่งของชุมชนที่มีการอาศัยอยู่แต่เดิมแล้ว
อื
นะคะ ดังนั้นก็เลยมีการได้รับอิทธิพลจากศาสนามาก็มีการ
ม
สร้างศาสนสถานขึ้นมา ดังนั้นในยุคเมื่อ 900 ปีถึง 1,000 ปี น่าจะได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู ก็เลยมีการสร้างศาสนสถานแบบศาสนาพราหมณ์ฮินดูแห่งนี้ขึ้นมา
อืม
เราจึงได้เรียกในสถานที่นี้ว่าเป็นเทวสถานนั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของตัว เทวสถานนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะอาจารย์
เทวสถานแห่งนี้นะคะปราสาทละลมทมเนี่ยประกอบไปด้วย1นะคะซุ้มโคปุระก็คือทางเข้านะคะ2นะคะก็คือกำแพงแก้วนะคะเป็นกำแพงกลางกั้นเขตแดนนะคะ3ก็คือคูน้ำคันดินล้อมรอบนะคะที่เป็นตัวองค์ปราสาทที่เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะล้อมรอบองค์ปราสาทแล้วก็4ก็คือปราสาทองค์ประธานที่อยู่ด้านหลังของเรานี่เป็นปราสาทประธานขนาดใหญ่และ
อืม
น่าจะมีการสันนิษฐานว่าภายในตัวปราสาทละลมทมน่าจะมีปราสาทถึง5หลังนะคะในสถานที่นี้ที่เดียวนะคะ
อืม ค่ะ
นั่นเอง
และความน่าสนใจที่แตกต่างจากที่อื่นนะคะในส่วนของปราสาทที่เราได้ไปดูหลายๆคลิปแล้วที่นี่มีความโดดเด่นในเรื่องอะไรบ้างคะ
จากการสันนิษฐานของตัวเองนะคะก็คือว่าเราไปศึกษาเทวสถานมาเยอะโบราณสถานมาเยอะบางที่ก็ได้รับการขุดแต่งอย่างงดงามสวยงามแต่ก็เป็นแค่ ซุ้มประตูนะคะปูพื้นนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นปราสาทช่างปีเนี่ยตามที่เราเห็นเนาะก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรนะแต่ก็ได้รับการดูแลจากชุมชนจากกรมศิลปากร
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ทำให้เราได้เข้าไปเที่ยวเป็นหลายสิบครั้งเหลือเกินแต่ทีนี้พอเวลาเรามาเที่ยวที่นี่ปราสาทละลมทมเนี่ยเราเห็นถึงความแปลกและแตกต่างก็คือ 1 วัสดุอุปกรณ์ที่นำเอามาใช้ประกอบสร้างตัวปราสาท
อืม ค่ะค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นวัสดุระดับพรีเมียมเลยนะคะท่านอาจารย์ลองมองว่าเป็นวัสดุระดับพรีเมียมแล้วก็เป็นฐานองค์เนี่ยขนาดใหญ่โตมหึมาอย่างมาก
ค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้เราจะต้องมีความคิดว่าในอายุประมาณ 900 ถึง 1,000 ปีที่แล้วในสภาพชุมชนที่นี่น่าจะเป็นชุมชนขนาดใหญ่ที่มีการจ่ายภาษีอากรที่มีการจ่ายเงินเพื่อถวายแก่เทวสถานเนี่ยค่อนข้างมหึมาแล้วก็ชุมชนที่นี่จึงสามารถนำหินนะคะขนาดสวยที่สุดเนี่ยนำมาประกอบสร้างที่นี่ได้นะคะเพราะว่าการสร้างปราสาทแต่ละปราสาทอาจารย์เคยเห็น
ค่ะ อืม อ้อ ค่ะ
ศิลาแลงไหมคะที่เป็นชิ้นใหญ่ๆมหึมาอย่างนั้นในแต่ละพื้นที่ถ้าไม่ใช่ปราสาทขนาดใหญ่หรือมีความสำคัญจะไม่ค่อยมีเราจะเห็นได้แค่เพียงกรอบประตูบันประตูแล้วก็บันปราสาทนะคะที่เป็นส่วนของหินที่ตัดยาวขนาดนี้แต่ปราสาทละลมทมเนี่ยมันเยอะมากเลยนะคะขนาดตัวกรอบเข้านะคะแล้วก็ขนาดตัวฐานปราสาทเนี่ยก็เป็นศิลาแลงเป็นชนิดแผ่นเดียวเลยของหิน
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ดังนั้นมันเลยกลายเป็นมนต์เสน่ห์แล้วก็กลายเป็นความน่าสนใจความน่าดึงดูดในฐานะที่เราเป็นคนชอบของโบราณอยู่แล้วว่า
ค่ะ
เทวสถานแห่งนี้หรือศาสนสถานละลมทมแห่งนี้น่าจะเป็นแห่งหนึ่งที่มีความสวยงาม
ค่ะ
ที่สุดแห่งหนึ่งเมื่อ 900 ถึง 1,000 ปีที่แล้วนั่นเองค่ะอาจารย์
ค่ะแล้วก็ในสุดท้ายนี้นะคะ ในฐานะที่ท่านอาจารย์เป็นนักวิชาการที่มีงานวิจัยงานเขียนนะคะมีตำราหนังสือที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้อาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงนักวิชาการหรือคนรุ่นหลังในการเข้ามาศึกษาเข้ามาดูงานที่นี่บ้างคะ
ประเด็นหลักใหญ่ๆเลยบางทีเรา บางทีเราอาจจะมองไปว่าถ้าเราเป็นนักวิชาการเรามาศึกษาเราก็อยากรู้แค่ประวัติศาสตร์แต่เราไม่ได้ให้ความตระหนักรู้อะไรมากมายมาเสพความรู้แล้วก็ไป
ค่ะ
แล้วก็ความรู้นั้นก็เกิดประโยชน์กับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แค่ประโยชน์เกิดกับตัวเองอย่างเดียวเท่านั้นนะคะไม่ได้เกิดกับชุมชนหรือสังคมใดๆดังนั้น ยโสธรามองว่าถ้าเราเป็นนักวิชาการหรือเราเป็นนักศึกษาหรือเราเป็นนักวิจัยเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราสามารถเขียนบทความทางวิชาการขึ้นมาแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยการ conclusion ด้วยการสรุปผลว่าที่แห่งนี้จากการศึกษาวิจัยมาแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์ชุมชนอย่างไร
อืม
สามารถสร้างแนวทางในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนได้อย่างไร
ค่ะ
สามารถมีแนวทางในการพัฒนานวัตกรรมที่ได้จากตัวปราสาทนี้หรือไม่และแนวทางใดในการที่จะทำให้เกิดประเพณีชุมชนแล้วก็ให้บ้านวัดโรงเรียนของชุมชนแถบนี้เขาจับกันแล้วก็ได้รับงบประมาณแล้วก็มาจัดสรรให้ที่นี่ได้เกิดงานประเพณีที่เกิดความมั่นคงและยั่งยืนสืบต่อไปเพื่อที่ชุมชนเหล่านี้เขาจะได้เป็นปากเป็นท้องคนเฒ่าคนแก่จะได้นำเอาของของตัวเองเอาผักเอาเกลือเอา
ค่ะ อืม
มะเขือเทศนะคะเอามะเขือพวงของตัวเองนะที่จากบ้านตัวเองเอามาขายอย่างน้อยได้วันละ 200-300 ก็อย่างดีดังนั้นในฐานะที่เราเป็นนักวิชาการเนาะเรารู้สึกว่าการที่เราขีดเขียนไปนั้นนะมันเป็นเพียงแค่เอกสารที่ทำให้คนมาอ่านแล้วก็เกิดการรับรู้แต่ถ้าจะให้มันเกิดชีวิตขึ้นมาชุมชนในท้องถิ่นจะต้องสามารถนำเอามากินเอามาใช้
ใช่
จากผลิตผลจากผลงานทางวิชาการของเราได้นั่นคือหมายถึงว่านักวิชาการหรือผู้ที่จะมาขีดเขียน
ค่ะ